สวัสดีครับเพื่อนๆ
หนูเราหนูจะทำเค้ก
อ่าวันนี้จะมาสาธิตการทำเค้กให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โดยไม่ใช้เตาอบเลย เราใช้เป็นหม้อทอดแทน อ่า แล้ววันนี้เราจะเชิญพี่กะทิมาช่วยเราทำด้วยใช่ไหมครับ ไหนแนะนำพี่กะทิหน่อยครับ คนไหนพี่กะทิครับ คนนี้พี่กะทินะครับ จะมาอยู่ในแก๊ง AnyaChannel ด้วยใช่ไหมครับ อ่า แต่ก่อนที่เราจะมาทำเค้กเนี่ย เราต้องไปซื้อวัตถุดิบก่อนใช่ไหมครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปร้านขายพวกของเบเกอรี่กันก่อนไหม ไปซื้อของมาก่อนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะครับ อันนี้เป็นร้านเบเกอรี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ขายของพวกของเบเกอรี่ใช่ไหมครับ
ขายขายขาย
อ๋อ นี่เลย พี่กะทิมาซื้อของครับ
ขอซื้อไข่หน่อยค่ะ
ไข่นะครับ นอกจากไข่แล้วมีอะไรอีกครับ นมครับ อ่า แป้ง แป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็แม่พิมพ์ด้วยครับ
ขอแม่พิมพ์ด้วยค่ะ
อ๋อ เขาต้องยิงบาร์โค้ดก่อนนะครับ อ๋อ โอเค แล้วก็
ต่อไป
ที่รองแม่พิมพ์ครับ ที่เป็นกระดาษมีไหมครับ แม่ค้า โอ้ มีด้วยนะครับ เออ อ๋อ ต้องยิงบาร์โค้ดก่อน ยิงบาร์โค้ดก่อน โอเค อ่า ครบยังครับพี่กะทิ
ครบแล้ว
อ่า โอเค เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อันนี้ค่ะห้าสิบบาท
อ่า
นี่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรารีบกลับไปทำเค้กกันนะครับ
ลูก นี่ค่ะละลูก
อ่า ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่า วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ อ่า อัญญาอธิบายก่อนเลย
แล้วมีไข่
อ่า ไข่สามฟองนะครับ อ่า ต่อไปอะไรครับ
แล้วมีแป้งอันนี้คือแป้งข้าวโพดใส่หนึ่งช้อน
อ่า แป้งข้าวโพดนะครับ
แล้วนม
อ่า นม นมพ่อใช้เป็นอย่างนี้ลูก เห็นไหม ของเราอ่ะจะไม่ใส่น้ำตาลเลย พ่อจะใช้ความหวานจากนม แล้วก็กลิ่นจากนม เราจะได้
แล้วเราจะเอาช้อนแล้วใส่ในนี้
เรา อ่า เราจะได้ไม่ต้องใช้กลิ่นใช้สีจากหัวเชื้อนะครับ เราใช้เป็นกลิ่นจากนมเลยนะครับ เรามีแค่สามอย่างนี้เอง เดี๋ยวเราจะผสมเค้กให้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีไหมครับ โอเค อ้าว เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ มีอะไรบ้าง อย่างแรกนี่พ่อใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึง คือถ้าเผื่อใครไม่มีนะครับ ใครไม่มีเครื่องปั่นนะครับ เราก็ใช้เป็นใส่ถ้วย แล้วก็เหมือนเจียวไข่ได้ ตีไข่ได้นะครับ แต่นี้พ่อมีเครื่องตัวช่วย พ่อใช้ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นเครื่องบดข้าวตอนอัญญาตอนเด็กๆนะครับ อ่า อันดับแรกใส่อะไรก่อนครับ ให้พี่กะทิเริ่มก่อน ไข่สามฟอง อ้าว เทลงไป ฟืบ โอ้โห นี่ง่ายๆเลย พี่อัณยาใส่หนึ่งช้อนเต็มๆเลยนะครับ
โอ้
โอเค พอแล้วครับ
พอแล้ว
อ่ะต่อไปตามคุณพ่อบ้าง คุณพ่อนะครับ นี่มีตาชั่งแล้วก็จะชั่งนม หกสิบกรัม อ่า ประมาณนี้เลยนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะครับ
แล้วเท
แล้วก็จะเทไปหน่อยหนึ่งนะครับ
แล้วเทนมเหรอ
อ่า พี่อัญญาเทนมไหนครับ
นี่
อ่า เทลงไปเลย
เอา
พอเราใส่ทุกอย่างลงไปในนี้หมดแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาก่อน พอเราปิดฝาเสร็จแล้วเสร็จ อ่า พี่อัญญาลองหมุนหน่อยครับ ปั่นหน่อยครับ
ดานอุ้ย
อ่า อ่า หมุน ปั่น หมุนเร็ว ช่วยกันปั่นเร็ว อ่า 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 พอแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้ว นี่พอได้เป็นเหมือนสมูทตี้อย่างนี้ เราก็พอก่อนนะครับ อ่า ได้แม่พิมพ์มาแล้วครับ แล้วเราก็ใส่กระดาษ อ่า ช่วยกันเทเด็กๆ เอาช่วยกันเท อ่า เทเลยครับ เทเลย อ่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ อัญญาครับ เราไปชมขั้นตอนต่อไปกันเลยไหมครับ คราวนี้เป็นหน้าที่ของคุณพ่อแล้ว ก็เอาหม้อทอดมา เราจะไม่ใช้เตาอบนะครับ เพราะบ้านเราไม่มีเตาอบ นะครับ ก็ใส่ตัวนี้ลงไป สิบห้าที อ่า ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยว สิบห้า นาที เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาเค้กของเราของอัญญาของพี่กะทิจะเป็นยังไง โอเค
Fifteen minutes later.
เสร็จแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองคอยเปิดให้นะ เพราะมันร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวดูซิเป็นไงบ้าง โอ้โห น่ากินจังเลยอะ รอให้เย็นก่อนนะ มันยังร้อนอยู่นะ เดี๋ยวออกมาแล้ววางในจานให้สวยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะ โห หน้าตาเป็นไง น่าทานไหม เออ น่าทานไหมครับ โอเค อ้าว ลองชิมเลย พ่อก็ยังไม่ได้ชิมเหมือนกัน ไม่รู้รสชาติเป็นไง
อะไร
อืม อร่อยนะครับ โอ้
อร่อยเย็น
มันมีกลิ่นเมลอนใช่ไหมพี่กะทิ เป็นกลิ่นเมลอนจากนมใช่ไหม เออ อันนี้หอมเลยแหละ
อร่อยอร่อย
อืม คือถ้าเผื่อทำกินกันเองอ่ะ เพราะว่ากินได้นะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ใช่ไหม มันไม่ได้หวานเยอะ
กินจีอ่ะ
และอย่างมันก็หอมด้วย
จี
นี่อันนี้ถือว่าเด็กสองขวบกับเด็กกี่ขวบครับ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบช่วยกันทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่า ยกนิ้วให้เลยครับ ผ่านครับ โอ้โห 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 เยี่ยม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 
เห็นไหม
อ่า bye bye เพื่อนๆก่อนดีกว่า อ่า bye bye แล้วเดี๋ยว
บายบายเดี๋ยวเจอกันนะ
คร
เดี๋ยวัเจอกันใหม่นะ
บ อ่า ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้อัณยาด้วยนะบายบา
อ่า
ย